วันนี้ N X on Tour อยู่ที่ร้าน Hobby Bugong บรรยากาศในร้านจะเป็นยังไง ตามเข้ามาเลยค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ดับ
ใช่แล้ว
พี่ดับแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
<laughs> ได้ครับ ผมชนินนะครับ ก็ดราฟเป็นเจ้าของร้าน Hobby Bugong นะครับ ก็เปิดร้าน Hobby Bugong มา เจ็ดปีกว่าแล้วนี่เราเข้าปีที่ แปด แล้ว ก็ตอนแรกเนี่ยเราเปิดมาอยากจะเป็นทั้งร้านขายการ์ดแล้วก็เป็นบอร์ดเกมคาเฟ่ด้วยแต่สุดท้ายแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
มันก็เป็นธุรกิจ เพราะฉะนั้นอะไรที่ขายไม่ดีเราก็ต้องค่อยๆตัดทิ้งไปใช่ไหม <laughs> เราก็จะตัดส่วนบอร์ดเกมไปแล้วก็มาโฟกัสที่การ์ดเต็มตัวเลย
อ๋อ
นะครับ
ถ้าอย่างนั้นจุดขายของที่ร้านคืออะไรคะ
จุดขายของร้านเราเหรอครับ โอ้มาก่อนอย่างแรกเลยเนี่ยร้านเราเป็นร้านที่จัดกิจกรรมบ่อย มากๆ ก็คือเรียกได้ว่า week หนึ่งเนี่ยจะต้องมีกิจกรรมของทุกการ์ดงานแข่งโน่นนี่นั่นเนี่ยอย่างน้อยมีเจ็ดแปด
อืม
งานบางอาทิตย์ขึ้นไป สิบ งานเลยก็ว่าได้
อือฮึอืม
ครับ
แล้วการ์ดเด่นๆของที่ร้านคืออะไร
ก็การ์ดเด่นสุดของเรานะครับก็เป็น Magic the Gathering แน่นอนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรามีกลุ่มผู้เล่นที่เป็น fan base ของการ์ดนี้เยอะที่สุดบวกกับว่าแถวๆนี้เนี่ยไม่มีร้าน Magic อื่นๆอีกเลยด้วย มันก็เลยทำให้ยังไง
อืม
คนฝั่งธนต้องมา Hobby Bugong กันเกือบหมดแน่นอน
อืม สิ่งอะไรที่พี่ดาบอะภูมิใจกับร้านนี้มากที่สุด
ภูมิใจกับร้านนี้มากที่สุดผมคงตอบว่าเป็น community ครับ เพราะว่าเราเป็นร้านร้านแรกที่มาอยู่ฝั่งธน
ค่ะ
แล้วก็ จากก่อนหน้านี้เนี่ย community ของการ์ด Magic และการ์ดอื่นๆด้วย ส่วนมากจะชอบเป็นไปในทาง competitive ชอบแบบแข่งล่ารางวัลกันเยอะๆ หรือว่าแบบ
อืม
มีการเดิมพันกันตลอดเวลา
อือฮึ
ซึ่งในขณะที่พอมาร้านผมเนี่ย ผมจะคอยโปรโมท community ที่เป็น casual ให้ได้มากที่สุดก็คือจะมีงานแข่งเล็กๆขำๆ
อ่าฮะ
หรือว่าเป็นกฎแหวกแนวแปลกๆ มากขึ้นเป็น House Rule มาเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้คน ทั้งผู้เล่นเก่าสามารถลองเล่นอะไรใหม่ๆ รวมถึงผู้เล่นใหม่สามารถเข้ามาอยู่ใน community นี้ง่ายๆครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นการ์ดอื่นด้วยเป็น
ค่ะ
Vanguard Buddyfight อะไรพวกนี้ แก๊งเราจะเป็นพวก casual กันซะส่วนใหญ่เลย จุดขายอีกอย่างหนึ่งของร้านเรานะครับก็คือ Play Space เพราะร้านเราเนี่ยกว้างมากนอกจาก
ค่ะ อืม
ข้างในที่แบบสามารถรับงานแข่งได้สูงสุด หกสิบสี่ คนสบายๆ แล้วเนี่ย นอกจากนั้นเนี่ยร้านเรายังสามารถรับที่จอดรถได้สบายๆก็รถมาจอดกันเต็มๆพื้นที่เนี่ยก็ได้ สิบ คันแล้ว แล้วก็เลยไปอีกนิดนึง
เยอะมาก ค่ะ
ออฟฟิศผมพอดี ผมสามารถเปิดตรงนั้นจอดเพิ่มได้อีก หกเจ็ด คันสบายๆนะครับก็คือเป็น
เยอะมาก
จุดขายที่ทำให้แบบร้านสามารถพร้อมจัดงานอีเวนต์ใหญ่ๆได้ตลอดเวลา น่าเสียดายทันทีที่เปิดร้านสาขานี้ปุ๊บเนี่ยโควิดมา
อือฮึ
<laughs> ยังไม่ได้จัดสักทีเลย <laughs> หวังว่าสักวันจะได้จัดครับ
ไม่เป็นไร ความทรงจำที่ดีที่สุดตั้งแต่เปิดร้านมาแล้วก็เรียนรู้อะไรกับมันมาบ้าง
ความทรงจำที่ดีที่สุดที่เปิดตั้งแต่เปิดร้านมาเลยผมให้ก่อนเลยครับปี
ค่ะ
สองพันสิบแปด เพราะว่าร้านได้รับเกียรติจากบริษัท Wizards of the Coast
อือฮึ
ให้ได้จัดงาน National ของประเทศไทยปี สองพันสิบแปด หรือแปลง่ายๆคืองานแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ แล้วก็งานนั้นเนี่ยมีผู้คนเข้ารวมเยอะมาก สองร้อยยี่สิบ กว่าคนซึ่งเป็น้
โอ
จำนวนผู้เล่นที่เยอะที่สุดเลยในงานแข่งตั้งแต่แบบ
เยอะมาก
สิบ ปีให้หลังมาเนี่ยน่าจะเยอะสุดเลยก็ว่าได้นะครับก็ถามว่าเรียนรู้อะไรไหมก็เราได้เรียนรู้การจัดงานในสเกลระดับนั้น
ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาเราก็เคยจัดแค่แบบ หกสิบ กว่าคน
อืม
มากสุดก็ แปดสิบ กว่าคนที่เคยจัดพอไปงานนั้น สองร้อย กว่าคนเนี่ยเรานึกว่าเราจ้าง staff มาเยอะแล้วนะส staff สิบ คนวันนั้นยังไม่พอ
แต่เยอะมากเยอะมาก
<laughs> เยอะจริงๆ ครับ
สองร้อย
ครับก็ได้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในการจัดงานใหม่ๆใหญ่ๆเยอะก็ถือว่าเป็นงานที่สนุกมากๆแล้วก็ภูมิใจจริงๆครับ
ค่ะพี่รับเอ่อขายเมจิกมากี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้ก็เข้าปีที่แปดแล้วนะครับ
อ๋อ
เนี่ย
ถ้าอย่างนั้นก็เท่ากับว่าอยู่ในวงการเมจิกเนี่ยมาแปดปีแล้ว
ใช่
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างตั้งแต่เปิดมา
ก็เยอะนะครับ นอกจากเอ่อผมเอาอย่างแรกก่อนเลยแล้วกัน ทุกวันนี้เนี่ยร้านการ์ดโดยเฉพาะร้านที่ขายเมจิกเนี่ยมีเยอะกว่าสมัยก่อนมาก
ค่ะ
แต่ก็เป็นเรื่องดีครับ เพราะว่ามันจะทำให้คนสามารถเข้าถึงตัวการ์ดนี้กันง่ายขึ้น เพราะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยแบบย่านหนึ่งมีร้านเดียว อีกย่านหนึ่งมีอีกร้านหนึ่งบางที่รังสิตไม่มีสักร้านกลายเป็นเดี๋ยวนี้เนี่ยเราไปส่วนไหนของกรุงเทพก็มีหมดแหละ
อืม อืม อือฮึ อืม
นะครับก็ดีขึ้น แต่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เปลี่ยนไปตั้งแต่เปิดร้านมาก็คือสมัยก่อนเนี่ยเราจะชอบมองไม่ดิต้องบอกว่าพวกผู้ใหญ่จะชอบมองว่าการ์ดของเล่นมันสำหรับเด็กเท่านั้น
อืม
ทุกวันนี้เราไปงานการ์ดไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนแวนการ์ดยูกิเมจิกอะไรเนี่ยผู้ใหญ่เล่นเต็มไปหมดเลย ผู้ใหญ่เล่นเต็มไปหมดไม่พอ เขาพาเด็กมาด้วยพาลูกมาด้วย
ใช่
ผมรู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่น มันเหมือนเป็นแบบ
อือฮึ
อีก Family Outing อีกอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ และคิดว่าน่าจะดีขึ้นไปเรื่อยๆอีก
พี่รับคิดว่าปัจจุบันวงการของเมจิกเนี่ย มีปัญหาอะไรบ้างไหม หรือว่าอยากจะปรับปรุงอะไรตรงไหนอีกไหม แบบเป็นข้อเสนอแนะอะไรอย่างนี้
อืมถ้าเอาแบบวงการเมจิกมีปัญหาใดไหมผมว่า จะกลับไปข้อที่แล้วที่ผมเพิ่งตอบเลยก็ว่าได้ก็คือมันมีร้านเยอะไปนิดนึง
อื
ผมว่าเอาอย่างง่ายๆเพราะถ้าเราลองจิ้มมาสักโซนโซนหนึ่งเนี่ยร้านเยอะมากเลยไปลาดพร้าวมีกี่ร้านและเยอะมากใช่ไหม
ม ค่ะ อ่าใช่
เดี๋ยวนี้ก็ถ้าไปแถวตรงอนุสาวรีย์ก็เยอะมากอีกเช่นกันผมก็รู้สึกว่าบางทีถ้าร้านเยอะเกินไปเนี่ยบางทีมันเกิดอ่า เขาเรียกว่า ตลาดมันโตขึ้นตามไม่ทันกับจำนวนร้านที่มีเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ถ้าร้านอยู่ไม่รอดมันเขาก็ เสียเปล่าอ่ะเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าถ้าร้าน
อืม
ที่เปิดใหม่จะเป็นร้านที่โซนที่ยังไม่มีร้านอยู่ตรงนั้นเลยมองก็โอเคแต่ถ้าแบบตรงนี้มีอยู่สามร้านแล้วคุณจะไปเปิดเพิ่มร้านที่สี่ทำไมผมรู้สึกว่า เยอะไปนิดนึง
เยอะไปใช่ไหมอืม
ครับ อีกปัญหาหนึ่งของตลาดเมจิกผมก็คิดว่าแบบก็ น่าจะ มาจากการมีร้านเยอะด้วยก็คือเจ้าของร้านหลายๆร้าน
ค่ะ
ไม่ค่อยทำให้ตัวเองเป็นร้านสักเท่าไหร่เรียกได้ว่าเหมือนแบบเปิดร้านมาเพื่อให้ตัวเองมีที่เล่นส่วนตัวหรือว่าแบบอยากซื้อของราคาถูกๆอะไรพวกนี้ซึ่งก็แบบถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะฝากแบบ
อ่ะ อ่า อือฮึ
Official ของการ์ดทุกๆการ์ดเลยครับว่า คอยสอดส่องหน่อยว่าร้านร้านนี้เป็นร้านจริงๆหรือเปล่าหรือร้านร้านนี้เหมือนแบบแค่เปิดมาเพื่อเป็น player club หรือว่าแค่อยากจะซื้อของถูกเฉยๆไม่ได้มีลูกค้าจริงๆหรอกลูกค้าก็คือเพื่อนๆอะไรพวกนี้ผมว่าก็อืย่าไปสนับสนุนร้านเหล่านี้เยอะใครสนับสนุนร้านที่แบบตั้งใจทำเป็นร้านจริงๆดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืม อ ม อือฮึ ค่ะ ถ้าอย่างนั้น Hobby Bugong สองพันยี่สิบสอง Wishlist คือ อะไร
Wish list ของปีนี้เหรอครับ
ใช่
อืมผมว่าอย่างแรกก่อนเลยอยากให้ทุกอย่างกลับมาอยู่ใน state ก่อนที่จะเป็นโควิด ดีกว่าก็ก่อนที่จะเป็นโควิดนี่โหช่วงนั้นไม่ว่าจะเป็นการ์ดเมจิกการ์ดโปเกมอนการ์ดแวนการ์ดโอ้โหคนเล่นเยอะมากงานแข่งกิจกรรมมีตลอด
อื ม โอ้ ยุครุ่งเรือง ใช่
เวลาตอนนี้นี่กลายเป็นแบบ เหมือนแบบมีแค่งาน local event อย่างเดียวไอ้พวกงานระดับแบบใหญ่ๆหรือว่า
อือฮึ
งานแข่งที่เขาเรียกว่าอะไรมีการ organize structure อย่างชัดเจนคนแข่งชนะงานนี้จะได้ไปแข่งงานชิงแชมป์ต่ออะไรพวกนี้ตอนนี้ไม่มีเลย
อืม ค่ะ
มันมีแต่งานวันเดียวจบวันเดียวจบไปเรื่อยๆ
ใช่
ผมว่าถ้า โควิดดีขึ้นเมื่อไหร่ก็หวังว่าจะได้เห็นงานแข่งที่กลับมาเป็น organize structure กันอีกรอบทุกๆการ์ดนะครับ
อือฮึ พี่ดาฝากร้านนิดนึงค่ะว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหนเดินทางมาง่ายไหมยังไงบ้าง
อ๋อได้เลยครับก็ร้าน Hobby Bugong นะครับอยู่ในซอยบรมราชชนนีสองฟังชื่อแล้วอาจจะงงถ้าคุณบอกแท็กซี่หรืออะไรอย่างนี้ง่ายๆเลยครับซอยก่อนเมเจอร์ปิ่นเกล้าหรืออยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลปิ่นเกล้าโหเป็นแลนด์มาร์คที่หาง่ายมากเลยเข้ามาในซอยได้สักสามร้อยเมตรก็เจอแล้วนะครับเลี้ยวนิดๆหน่อยๆบ้านเลขที่สองศูนย์สามครับ
ง่ายจริงๆอืม
ก็ถ้าอยากมาลองแวะมาดูที่ร้านหรือสนใจมาร่วมกิจกรรมร้านสามารถติดตามที่เพจ Facebook ของเราได้เลยนะครับชื่อ Hobby Bugong นะครับเสิร์ชปุ๊บเจอปั๊บแน่นอนนะครับ
ค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ Magic the Gathering มากกว่านี้ ลึกกว่านี้ อย่าลืมติดตามที่ช่อง N X Channel นะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้มีนกับพี่ดับต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย